ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ที่จบภารกิจการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง โอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกกลุ่ม C ที่เมืองลอดประเทศโปแลนด์ เป็นที่เรียบร้อยต้องบอกว่าผลงานมาดีในช่วงหลังชนะรวดทั้ง 4 เกม โดยเกมนัดสุดท้าย นักตบลูกยางสาวไทย เป็นฝ่ายเอาชนะโคลอมเบียไปได้ 3-1 เซต 25-19 20 25 25 23 และ 28 26 ถือเป็นการคว้าชัย 4 เกมติดต่อกันหลังจากก่อนหน้านี้เอาชนะโปแลนด์ สโลวีเนียและเกาหลีใต้มาได้ ซึ่งแม้สุดท้ายพวกเธอจะไม่สามารถคว้าตั๋วลุยโอลิมปิกได้สำเร็จ แต่จากผลงานก็ทำให้อันดับโลกขยับขึ้นมาดีกว่าเดิม ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมทำให้ทัพสาวไทย เก็บแต้มเพิ่มได้อีก 3.39 คะแนนรวมเป็น 222 แต้ม รั้งอันดับ 13 ขยับไล่จี้เยอรมนีอันดับ 12 เหลือเพียง 6.36 คะแนนเท่านั้น จากการอัปเดตคะแนนล่าสุดของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ส่วนในระดับทวีป ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ยังคงรั้งอันดับ 3 ของเอเชียเป็นรองจีนเบอร์ 1 ที่มี 329.65 คะแนนและญี่ปุ่น อันดับ 2 ของเอเชียที่มี 305.09 คะแนนขณะที่อันดับ 4 คาซัคสถานมี 111.25 คะแนน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปของนักตบลูกยางสาวไทย จะเดินทางไปแข่งขันในรายการเอเชียนเกมที่เมืองหางโจวประเทศจีน ระหว่างวันที่ 28 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม 2566 อย่างไรก็ตามทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว จะไม่มีการคิดคะแนนจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ